สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ มีรถใช้งานสวยๆ สภาพงามๆ ป้ายแดงมาฝากหนึ่งคันนะครับ กับ Honda City นะครับ หนึ่งจุดห้า Auto ปี สองพัน ครับ รถสวยสมบูรณ์ครับ สีสันเงาฉ่ำเต็มร้อยครับตัวนี้ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างสมบูรณ์ ใช้งานได้ทันทีไม่ต้องเก็บซ่อมนะครับ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เบอร์โทรอยู่นี่ โทรได้ไลน์ได้ติดต่อได้ตลอดนะครับ รถอยู่แถวโรงพยาบาลคลองสามวากรุงเทพมินบุรีย่านนั้นนะครับ ใครอยู่ใกล้ไปเช็คไปชมดูรถตรวจสอบสภาพนะครับ City เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ลงช่องบ่อยนะครับ เนื่องจากว่าสภาพกับราคาและด้วยความทนทาน ถือว่าใช้งานได้ดีมากๆนะครับ ก็เลยมีมาฝากเยอะนะครับ และคัดและเช็คมาอย่างดีครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ รถสวยได้เดิมนี่ครับ แบบนี้ถ้าถูกใจนะครับ โทรเจรจาคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ไปเช็คไปชมดูรถทดลองขับได้ครับ รถสวยครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อ เหมาะสำหรับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานราคาหลักหมื่น เน้นใช้งานนะครับ เดินทางใกล้ไกลสะดวกสบาย ภายในสวยนะครับ ระบบไฟฟ้ากระจกซ้ายขวาพับไฟฟ้า ขึ้นลงไฟฟ้าสี่บานครบสมบูรณ์ครับ เกียร์ออโต้เครื่องพันห้านะครับ ทนทานดูแลง่ายอะไหล่ไม่แพงครับ คันนี้สภาพสวยๆนะครับ เราคัดและเช็คสวยๆมาฝากนะครับ สวยตั้งแต่ตอนไปคัดซื้อแล้วนะครับ ถ้าไม่สวยก็ไม่นำมาส่งต่อนะครับ หรือถ้าท่านไม่มั่นใจนะครับ พาเพื่อน พาช่างที่ไว้ใจไปเช็คไปชมดูรถตรวจสอบได้เลยครับ รถสวยครับ งามๆครับ ภายในเบาะผ้านั่งนุ่มนั่งสบายครับ ดูแลไม่ยากครับ เดี๋ยวนี้มีคาแคร์ดูดฝุ่นได้ครับ เดินทางใกล้ไกลเน้นใช้งานครับ รับรองว่าเป็นประโยชน์แน่นอนนะครับ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เดินทางปลอดภัยไปไกลไปใกล้ไปได้ครับ ซื้อให้คุณพ่อคุณแม่ขับ ไปตลาดใช้เดินทางก็ปลอดภัยนะครับ ซื้อให้คุณน้องคุณลูกขับไปมหาลัยก็ปลอดภัยเดินทางได้ตลอดนะครับ รถสวยสภาพนี้ หกหมื่นเก้าพัน บาทซื้อแบบไม่ต้องเก็บซ่อมไม่ต้องเก็บทำนะครับ คัดและเช็คเก็บงานมาเรียบร้อยนะครับ รถสภาพพร้อมใช้เอกสารครบถูกต้องทุกอย่างนะครับ ใครที่หารถใช้งานนะครับ คันนี้ หกหมื่นเก้าพัน บาท รถสวยได้สภาพเดิมๆนะครับ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างสมบูรณ์หน้าเดิมหลังเดิมครับ ลองชมดูนะครับ ถูกใจโทรได้เลยครับ นี่สีแดงเดิมโรงงานนะครับ สีสันเงาฉ่ำเต็มร้อยครับ ขัดเคลือบมาให้อย่างดี รถสภาพพร้อม เอกสารครบ เดินทางใกล้เดินทางไกลไปได้ทั่วไทยครับ เครื่องพันห้ากินน้ำมันไม่แรงไม่แพงครับ ขึ้นอยู่กับจังหวะการเหยียบแต่ที่แน่นอนครับเป็นเครื่องพันห้านะครับ รถใช้งานครับ เครื่องพันห้าสบายๆครับ เหมาะสำหรับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานราคาหลักหมื่นทุนน้อย หรือเน้นใช้งานประหยัด คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ หกหมื่นเก้าพัน บาทครับ